สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live เช้าวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนนะครับเช้าวันนี้มีประเด็นที่จะเล่าให้ฟัง ที่เคยส่งอุยกูร์กลับไปจีน สี่สิบ คนถ้าจำได้นะครับ ในรัฐบาล ก่อนหน้านี้ ที่อยู่ดีๆเราก็เห็นมีรถขน คนออกจาก ตรวจคนเข้าเมือง เช้ามืด เป็นความลับสุดยอด ปรากฏว่า ส่งไปกลับไปเมืองจีนชาวอุยกูร์ สี่สิบ คน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนั้น รัฐบาลจีน กดดันขอร้อง ซึ่งก็เป็นตั้งแต่ยุคสมัยของ คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี ความจริงจีนก็กดดันมาตั้งแต่ ยุคสมัยนายกเศรษฐาแล้วล่ะแต่ว่า แพทองธารนี่ไปเจอกับผู้นำจีนรู้สึกมีการพูดคุยกันในหลายระดับ แล้วตอนนั้นคุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีกลาโหมและรองนายก ขณะนั้นก็ นี่มีการแสดงภาพชาวอุยกูร์ที่เดินทางกลับถึงจีนอย่างปลอดภัย แถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพนี้ยังคงจำได้ ล่าสุดที่มันเป็นข่าวเพราะว่า ทาง คณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับมีมติออกมาเมื่อวานนี้ บอกว่าสืบสวนแล้ว สอบถามทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้ว ถือได้ว่า ละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ ข้อนี้ คือส่วนหนึ่งของปัญหาที่เราเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ คืออเมริกาไม่เห็นด้วย จีนต้องการตัวกลับ ไทยเราอยู่ระหว่างกลาง ก็ต้องเรียกว่าดันกันไปดันกันมาพอสมควร ผมก็เข้าใจว่าฝ่ายไทยพยายาม ยื้ออยู่เหมือนกันซื้อเวลาเหมือนกันเพราะรู้ว่าทางอเมริกันก็จะตอบโต้และปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศคนปัจจุบันของอเมริกา มาโค รูบิโอเนี่ย กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ได้รับเสนอชื่อจากทรัมป์ละ กำลังถูกสอบ ตรวจสอบหรือว่าซักถามโดย คณะกรรมการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของวุฒิสภาอเมริกัน และในการถามตอบนั่นแหละถูกถามเรื่องนี้ ว่าคุณรู้ใช่ไหมมาโค รูบิโอว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีอุยกูร์ สี่สิบ คนที่เขาพยายามจะส่งกลับไปจีน ซึ่ง ทางฝั่งของ ทางอเมริกาพูดตลอดว่าระวังนะส่งกลับไปแล้วอุยกูร์เหล่านี้จะโดนกลั่นแกล้งทรมานเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเช่นนี้ทางจีนก็รับรองกับไทยว่าไม่มีรับรองทุกคนกลับไปจะแฮปปี้ และนี่คือคุณ ภูมิธรรมที่ถ้าจำได้คุณภูมิธรรมบินไปเอง และ ไปยืนยันว่าเจอกับญาติพี่น้องเจอกับเจ้าหน้าที่ทุกคนแฮปปี้ พานักข่าวส่วนหนึ่งไปด้วย ปรากฏว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือกสมเนี่ยก็สอบเรื่องนี้เพราะว่าเขาดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชน เขาเผยผลการตรวจสอบกรณีส่งอุยกูร์กลับจีนว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขัดกับหลักการสากลว่าด้วยการผลักดัน กลับสู่อันตราย เป็น คำแถลงจากกสม โดยที่นายแถลงการบอกว่ากระบวนการส่งกลับในเวลานั้นถูกประณามโดยองค์กรสิทธิมนุษยชนและนานาชาติเพราะเห็นว่าวิธีการเต็มไปด้วยความไม่โปร่งใส เช่นการปิดเทปนี่ครับรถที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ มีการปิดเทปดำรอบรถตำรวจที่ใช้ขนส่งชาวอุยกูร์ไปยังสนามบินนานาชาติดอนเมือง ในช่วงเช้ามืด ปิดกั้นทางด่วนชั่วคราว ขณะที่ขบวนรถยนต์มุ่งหน้าสู่สนามบินจากนั้นทั้งหมดก็เดินทางโดยสายการบิน China Southern Airlines มุ่งหน้าไปยังเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ประเทศจีน ภายใต้ อยู่ในเช้าตรู่วันเดียวกันนั่นแหละ กระบวนการสั่งกลับเต็มไปด้วยความข้อกังขา ทั้งการตอบคำถามของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขณะนั้น ที่ในตอนแรกบอกว่ายังไม่ได้คุยในรายละเอียด จนยอมรับในเวลาต่อมา ว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดำเนินการส่งกลับชาวอุยกูร์ตามคำร้องขอทางการจีน เพราะเห็นว่าดูแลคนกลุ่มนี้มากว่าสิบปีแล้ว อ้างว่าไม่มีประเทศใดประสงค์รับไป ถูกโต้แย้งจากหลายฝ่ายว่ามีหลายประเทศขอเสนอรับดูแลแต่ทางการไทยเกรงว่าการตัดสินใจส่งกลับไปประเทศที่สาม อาจกระทบกับความสัมพันธ์กับจีน นอกจากนี้ทางการไทยนำโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัย ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมและเป็นรองนายก ฝ่ายความมั่นคง บอกว่าทางการจีนรับประกันความปลอดภัยชาวอุยกูร์จึงตัดสินใจส่งทุกคนกลับ จีน สถานทูตจีนประจำไทยเผยแพร่ภาพชาวอุยกูร์ที่เดินทางถึงเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์มีญาติมาต้อนรับ มีคุณชัดชัยบางชวดเลขาธิการสมช.ขณะนั้น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงการต่างประเทศของไทย ปรากฏอยู่ในภาพร่วมกับชาวอุยกูร์ด้วยบรรยากาศชื่นมื่น นำไปสู่คำวิพากษ์วิจารณ์จุดยืนด้านสิทธิมนุษยชนของไทย เมื่อวานนี้คุณวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติบอกว่ากสม.ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ร้องสี่ราย ซึ่งมีบุคคลและองค์กรเอกชนขอให้กสม.พิจารณาว่าการดำเนินการรัฐบาลไทยสมช.และสมต.ละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนและฝ่าฝืนหลักการการห้ามผลักดันกลับ non-refoulement และพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย ของปีพ.ศ. สองห้าหกห้า มาตรา สิบสาม รวมทั้งพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศหรือไม่ นี่แหละเขาก็อ้างว่าผู้ ร้องได้กล่าวอ้างยังไง ปรากฏว่าเอกสารข่าวของกสม.บอกว่าทางองค์กรได้พิจารณาข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายนะไม่ใช่เขาอยู่ดีๆสอบเองนะครับเขาไปถามทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับภาคประชาชนสื่อมวลชนหรือความเห็นของนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิ รวมถึงลงพื้นที่ด้วยนะกสม.เขาลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริง ของพนักงานเจ้าหน้าที่ประกอบหลักกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องต่างๆกสม.เห็นว่ากติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ไอ ซี ซี พี อาร์ อนุสัญญาต่อต้านการทรมานและการปฏิบัติหรือการลงโทษที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือที่ย่ำยีศักดิ์ศรี ซี เอ ที มีหลักการสำคัญ กำหนดว่าบุคคลทุกคนมีสิทธิ์ในเสรีภาพและความปลอดภัยของร่างกาย จะถูกทรมานหรือได้รับการปฏิบัติหรือลงโทษที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมมิได้ และรัฐภาคีต้องไม่ขับไล่ส่งกลับคือผลักดันกลับออกไปหรือส่งบุคคลเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปยังอีกรัฐหนึ่งเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าบุคคลนั้นจะตกอยู่ภายใต้อันตรายที่ถูกทรมาน และก็ได้อธิบายถึง หลักการห้ามผลักดันกลับเนี่ยว่าอย่างไง ในคำแถลงนั้นกสม.สรุปว่าการกล่าวอ้างว่าชาวอุยกูร์สมัครใจกลับจีนเป็นการอ้างโดยรัฐบาลไทย สมช.และสตม.เพียงฝ่ายเดียวนะครับ แล้วก็บอกว่าการติดตามของรัฐบาลไทยไม่เพียงพอที่จะรับประกันความปลอดภัยชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับ และกระบวนการทั้งหมด ถือว่าละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน ฉะนั้นกสม.เสนอแนะให้รัฐบาลและหน่วยงานรัฐติดตามตรวจเยี่ยมชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับไปอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ เออ ฉะนั้น ข้อนี้พอจะเห็นว่า ทางกสม.เนี่ย ถือว่าที่บอก เขาสมัครใจกลับเป็นการกล่าวอ้างจากฝ่ายรัฐบาลไทยเท่านั้นนะ เพราะว่า เขาบอกว่าทางตัวเจ้าตัวเองไม่ได้พูดอย่างนั้น และตอนหนึ่งของคำแถลงของกสม.บอกว่าการติดตามของรัฐบาลไทยไม่เพียงพอที่จะรับประกันความปลอดภัยชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับและกระบวนการทั้งหมดละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนเลยครับ โอ้กสม.บอกตอนหนึ่งว่าแม้ผู้ ถูกร้องทั้งสามคือรัฐบาลไทยสมช.และสตม.ได้ไปตรวจสอบความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์แต่ก็เป็นเพียงช่วงระยะเวลาที่สั้นและชั่วคราว รวมถึงมีข้อจำกัดด้านการสื่อสารและการเดินทาง โดยได้พบชาวอุยกูร์บางส่วนเท่านั้น ด้วยวิธีการประชุมผ่าน ระบบออนไลน์ผ่าน Zoom Meeting อีกทั้งยังอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลจีน ทำให้ไม่สามารถเข้าใจถึงสภาพแวดล้อม บริบทในพื้นที่ทั้งหมด เพียงพอที่จะรับรองได้ว่าชาวอุยกูร์มีความปลอดภัยและไม่ถูกกระทำทรมานหรือถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน ในคำแถลงของกสม.บอกว่าในชั้นนี้รับฟังได้ว่า ในชั้นนี้จึงรับฟังได้ว่าผู้ถูกร้องทั้งสามคือรัฐบาลและหน่วยงานรัฐบาล กระทำหรือละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากกรณีการส่งชาวอุยกูร์กลับจีน ละเมิดต่อหลักการห้ามผลักดันกลับหรือ non-refoulement อนุสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน และพรบป้องกันและปราบปราม การทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งยังขัดต่อความเชื่อมั่นที่ประชาคมระหว่างประเทศมีต่อประเทศไทย กรณีที่ประเทศไทยได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบ ต่อภาพลักษณ์ด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้ากับต่างประเทศตลอดจนความสำคัญ และความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศมุสลิมด้วยนี่คือข้อสรุปที่ น่าสนใจนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เราอาจจะลืมกันไปแล้วแต่ต้องไม่ลืมว่าเรื่องนี้มันจะกลับมาอีกถ้าหากมีกรณี เช่นนี้ มันเป็นการปะทะกันระหว่างรัฐบาลจีนกับสหรัฐและตะวันตก และชาวมุสลิม ซึ่งเรื่องนี้แหละที่ประเทศไทยจะต้องรู้ว่าแต่ละเรื่องนั้นเราต้องวางตัวอย่างไร เพื่อไม่กลายเป็นเหยื่อของ ทั้งสองค่ายยักษ์แต่ขณะเดียวกันสำคัญที่สุดคือ เรื่องของสิทธิมนุษยชนที่เราต้องเคารพหลักการเลยเพราะว่าเราสมัครแล้วเราก็ได้เข้าไปเป็นสมาชิกของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติด้วยนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติและเป็นตำแหน่งที่มาพร้อมกับภาระความรับผิดชอบด้วย ฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยผมจะบันทึกเอาไว้อาจารย์เอไปอ่าน คำตัดสินหรือข้อพิจารณาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแล้วผมคิดว่าต้อง สรุปประเด็นให้ได้ชัดๆเลยนะครับอาจารย์เอ
เรื่องการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีนของไทย ที่เป็นประเด็นถกเถียงกันมานาน ตอนนี้มีคำตัดสินออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าคำวินิจฉัยครั้งสำคัญนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง และมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ใช่แล้วครับ นี่เป็นคำตัดสินที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนวงการเลยทีเดียว เพราะว่าคนที่ชี้ขาดเรื่องนี้ก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือกสมของไทยเราเองเนี่ยแหละครับ ที่ออกมาระบุชัดเจนเลยว่า การส่งตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนกลับไปที่จีนเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน เอาละครับ เรามาดูคำวินิจฉัยของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกัน ซึ่งผลสรุปที่ออกมาก็คือ รัฐบาลไทยได้ทำผิดกฎหมายครับ ไม่ใช่แค่กฎหมายระหว่างประเทศนะ แต่รวมถึงกฎหมายของประเทศไทยเองด้วย แต่ว่าเพื่อให้เข้าใจที่มาที่ไปของคำตัดสินนี้ทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นกันก่อนครับ วันที่เกิดปฏิบัติการส่งตัวกลางดึก ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนตีสองมีขบวนรถตู้สีดำทึบ เคลื่อนตัวออกจากสถานกักกันคนเข้าเมืองสวนพลูอย่างเงียบๆ พอถึงช่วงเช้ามืด ชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนก็ถูกนำตัวขึ้นเครื่องบินไปซินเจียงแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบลับสุดยอดเลยครับ แล้วก็แน่นอนว่าพอเรื่องนี้แดงขึ้นมา องค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกก็ออกมาส่งเสียงเตือนกันทันทีเลย พอรัฐบาลจัดโต๊ะแถลงข่าวออกมายืนยันเรื่องการส่งตัวเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่แบ่งคนออกเป็นสองฝั่งทันทีเลย ฝั่งหนึ่งก็คือคำอธิบายในมุมของรัฐบาล อีกฝั่งก็คือเสียงคัดค้านอย่างหนักจากนานาชาติ คือความเห็นมันต่างกันสุดขั้วเลยครับ ฝั่งรัฐบาลก็จะบอกว่า นี่เป็นการทำตามคำขอของจีนนะ เราได้รับการยืนยันแล้วว่าทุกคนจะปลอดภัยมีงานทำแล้วพวกเขาก็สมัครใจกลับไปเองด้วย ที่สำคัญคือมันจำเป็นต่อความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน แต่ในขณะเดียวกันฝั่งองค์กรสิทธิก็โต้กลับเลยครับว่า กระบวนการทั้งหมดมันไม่โปร่งใสเลย ถูกจงใจทำให้เป็นความลับ แถมยังมีความเสี่ยงสูงมากที่คนกลุ่มนี้จะถูกทรมาน ซึ่งก็มีรายงานจาก ยู เอ็น มาสนับสนุนด้วย คือมันขัดกับหลักการสิทธิมนุษยชนสากลอย่างสิ้นเชิง แล้วทีนี้พอกสมเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็พบว่าคำชี้แจงของฝั่งรัฐบาลมีช่องโหว่เยอะมากครับ ว่าง่ายๆ คือถูกหักล้างไปทีละข้อเลยคำถามคือ แล้วอะไรล่ะที่เป็นหลักการสำคัญที่กสมใช้ในการพิจารณา จนออกมาเป็นคำตัดสินแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ หลักการที่เรียกว่า non-refoulement หรือแปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือ หลักการห้ามผลักดันกลับ มันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่สำคัญมากนะครับ ที่บอกว่าเราจะส่งผู้ลี้ภัยหรือผู้ขอลี้ภัยกลับไปยังประเทศที่พวกเขามีความเสี่ยงว่าจะถูกประหัตประหาร หรือถูกทรมานไม่ได้ ซึ่งในเคสนี้กสมชี้ชัดเลยครับว่า ประเทศไทยทำผิดหลักการข้อนี้เต็มๆ อ้าว แล้วประเด็นที่บอกว่าทุกคนสมัครใจกลับเองล่ะ กสมบอกว่าไม่พบหลักฐานมายืนยันคำกล่าวอ้างนี้เลยครับ คือมันเป็นแค่คำพูดของฝั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายเดียว ในความเป็นจริงเนี่ย
อืม
ข้อมูลกลับชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลย คือชาวอุยกูร์แสดงความกังวลแล้วก็กลัวมาโดยตลอดว่าไม่อยากกลับจีน
อืม
สิ่งที่พวกเขาต้องการคือไปประเทศที่ สาม ต่างหาก นอกเหนือจากนั้นนะครับ รายงานของกสม ยังชี้ให้เห็นจุดที่ผิดพลาดอีกเพียบเลย อย่างแรกเลยคือการรับประกันความปลอดภัยจากจีนเนี่ย มันเป็นแค่คำพูดลอยๆ ครับ ไม่มีหลักประกันอะไรที่เป็นรูปธรรมเลย แถมการติดตามผลหลังส่งตัวกลับไป ก็แค่การวิดีโอคอลสั้นๆ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่จีนอีกที แบบนี้มันจะไปน่าเชื่อถือได้ยังไงใช่ไหมครับ ที่น่าเจ็บใจกว่านั้นก็คือ แม้แต่กระทรวงการต่างประเทศของไทยเอง ก็เคยประเมินแล้วว่าการส่งตัวครั้งนี้มีความเสี่ยงสูงมาก แต่คำเตือนนั้นก็ถูกเพิกเฉยไป สุดท้ายคือทั้งหมดนี้มันขัดต่อพรบป้องกันการทรมานของไทยเองด้วย ทีนี้คำตัดสินของกสมเนี่ย มันไม่ได้มองแค่เรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ยังมองไปข้างหน้าด้วย คือมีการเสนอแนะทางออกสำหรับอนาคตไว้อย่างชัดเจนเลย แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปล่ะ ข้อเสนอแนะของกสมนี่ชัดเจนมากครับ มีด้วยกัน สี่ ข้อหลักๆ เลย หนึ่ง คือต้องติดตามชะตากรรมของทั้ง สี่สิบ คนที่ถูกส่งกลับไปอย่างต่อเนื่อง โดยต้องมีผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติร่วมด้วย แล้วก็ต้องรายงานผลให้สาธารณชนทราบด้วยนะ สองคือต้องกลับมาทบทวนเคสของชาวอุยกูร์อีก
อืม
ห้า คนที่ยังอยู่ในไทยใหม่ทั้งหมด สามคือทุกหน่วยงานของรัฐต้องยึดมั่นในหลักการห้ามผลักดันกลับ
อืม
แล้วก็กฎหมายป้องกันการทรมานของไทยอย่างเคร่งครัด และสุดท้ายสี่
อืม
คือต้องหาระบบอื่นมาแทนที่การกักตัวผู้ลี้ภัยแบบไม่มีกำหนด ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างจริงจังเลยล่ะครับ
อื
และอีกประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขึ้นไปอีกก็คือเรื่องของเวลาครับ
ม
เพราะว่าคำวินิจฉัยนี้มันดันออกมาในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเพิ่งจะได้รับเลือกให้เข้าไปเป็นสมาชิกของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติพอดีเป๊ะเลย โอ้โห ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้ทุกสายตาจากทั่วโลกกำลังจับจ้องมาที่ประเทศไทย แบบตาไม่กระพริบเลยครับ ว่าเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงต่อไป สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่ชวนให้เราต้องขบคิดกันต่อ ซึ่งมันไม่ใช่คำถามสำหรับประเทศไทยแค่ประเทศเดียวนะครับ
อืม
แต่เป็นคำถามสำหรับประชาคมโลกทั้งใบเลย ว่าท่ามกลางแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน เราจะหาจุดสมดุลระหว่างผลประโยชน์ทางการทูต กับภาระหน้าที่ในการปกป้องสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานได้อย่างไร
อืม ขอบคุณมากครับอาจารย์เอ นี่คือคำถามถึงแม้ว่าเรื่องมันจะ จบไป ส่งอุยกูร์กลับไปแล้วแต่ว่าประเด็นมันจะไม่หายไปเพราะมันจะกลับมา มันจะกลับมาหลอกหลอนเราอีกถ้ามันมีกรณีที่เราไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน ในกรณีอุยกูร์และที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้มีมติเนี่ย เราย้อนกลับไปดูข้อมูลต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร ดูแฟลชการ์ดที่ให้ดูจะได้ทบทวนข้อเท็จจริงเพื่อจะได้ไม่ลืมนะครับ แฟลชการ์ดนี้จะ ตอบคำถามตั้งคำถามตอบคำถาม เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงจาก เอ่อเรื่องนี้ก็ถามว่ากสมมีผลสรุปว่าการส่งชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนกลับจีนของรัฐบาลไทยเป็นการกระทำลักษณะไหนครับ สรุปว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนขัดต่อหลักการสากล ว่าด้วยการผลักดันกลับสู่อันตราย non-refoulement นี่สำคัญมาก ถามว่าทางการไทยส่งชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนกลับประเทศจีน วันไหนเมื่อไหร่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ต้นปีนี้ครับ ก่อนถูกส่งตัวกลับประเทศจีนชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนถูกกักตัวอยู่ในสถานกักตัวของสตม.นานเท่าไหร่อ่าอันนี้สำคัญนะนานเท่าไหร่ สิบเอ็ด ปีครับ สิบเอ็ด ปีตลอดเวลา สิบเอ็ด ปีนี้เขาอยู่ที่สตม.นะเพราะว่าเขาถูกข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย แต่ว่าไม่มีข้อหาเรื่อง อาชญากรรมหรือเรื่องอะไรอื่น นายกรัฐมนตรีไทยในขณะที่มีการส่งตัวชาวอุยกูร์ กลับจีนคือใครครับ ครับ แพทองธารครับ อืม คำชี้แจงรัฐบาลไทยหน่วยงานไหนเป็นผู้สั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการส่งกลับชาวอุยกูร์ครับใครสั่ง หน่วยงานไหน สภาความมั่นคงแห่งชาติสมชครับ เราต้องทบทวนกันนะข้อมูลเหล่านี้ต้องแม่นนะครับรัฐบาลไทยอ้างเหตุผลอะไรในการตัดสินใจส่งชาวอุยกูร์กลับจีนนอกเหนือจากคำร้องขอ ทางการจีนเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งคืออะไร อ้างว่ารัฐบาลไทยอ้างว่าดูแลคนกลุ่มนี้กว่าสิบปีแล้วไม่มีประเทศใดประสงค์จะรับไป ซึ่งข้อนี้ไม่จริงเพราะมีคนแย้งว่ามีหลายประเทศที่พร้อม แต่ทางไทยเราไม่ ให้ไป คุณภูมิธรรม ซึ่งดำรงตำแหน่งอะไรในขณะนั้นระบุว่าทางการจีนรับประกันความปลอดภัยของชาวอุยกูร์ตอนนั้นคุณภูมิธรรมพูดในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมและรองนายกนะครับอืม และหลักการระหว่างประเทศที่สำคัญห้ามรัฐผลักดันบุคคลกลับไปยังรัฐที่พวกเขาจะตกอยู่ในอันตราย ที่จะถูกทรมานเขาเรียกว่าอะไรครับหลักการระหว่างประเทศนี้ non-refoulement อันนี้สำคัญครับนี่เราต้องจำไว้เลยนะครับ เวลามี คนหนีเข้าประเทศเราและเรา ถูกกดดันจากประเทศต้นทางให้ส่งกลับ แล้ว เขาบอกว่าอย่าส่ง พวกเรากลับเพราะว่าเรากลับไปแล้วจะต้องถูกทรมาน ถูกขังลืม ถูกกลั่นแกล้ง หลักสากลเลยคือห้ามส่งกลับนะครับเพราะมันมี non-refoulement principle อยู่ หลักการนี้สำคัญมากๆผู้ร้องเรียนต่อกสม.อ้างว่าการส่งชาวอุยกูร์กลับจีนอาจจะเป็นการฝ่าฝืนพรบใดของไทยเพราะเรามีพรบพรบไหนครับ นี่สำคัญมากพรบป้องกันและปราบปราม การทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายครับ ที่เรียกว่า เป็นพรบป้องกัน คนสูญหายสองห้าหกห้า มาตราสิบสามเขียนไว้ชัดเจนเลยครับ ฉะนั้นนี่เป็นกฎหมายที่มีความสำคัญในการปกป้อง ไม่ให้เราอยู่ดีๆก็ส่งใครต่อใครกลับด้วยแรงกดดันทางการเมือง ผู้ร้องเรียนอ้าง รายงานของหน่วยงานไหนครับ ของสหประชาชาติเพื่อสนับสนุนข้อกล่าวหา ว่าชาวอุยกูร์มีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับการทรมานในซินเจียงเขาอ้างหน่วยงานไหน โอ เอช ซี เอช อาร์ สำนักงานใหญ่ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติครับ Human Rights Office of the High Commissioner on Human Rights กสมระบุว่าชาวอุยกูร์ที่ไม่ประสงค์จะกลับจีน เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายควรมีสถานะเป็นที่ต้องการได้รับการคุ้มครอง เป็นอะไรคำตอบคือเป็นผู้แสวงหาที่ลี้ภัย Asylum Seeker นี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญทีเดียว นี่แหละครับ ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องอุยกูร์กลับมา เพราะมีคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้จากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ รัฐบาลเปลี่ยนนายกเปลี่ยนแล้ว แต่เรื่องนี้ยังไม่เปลี่ยน เพราะมันจะกลายเป็นประเด็นที่ค้างคาอยู่ในประวัติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศภูมิรัฐศาสตร์ ความสัมพันธ์ของเรากับจีนและกับตะวันตกอีกจากนี้ไปอีกยาวนานทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ